ครับสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับรวมทั้งเพื่อนๆวิศวกรด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชา การออกแบบคอนกรีตอัดแรงนะฮะ Pre-stress Concrete Design นะครับซึ่งผมก็ได้ตั้งใจที่จะสอนวิชานี้นะครับเพราะถือว่าเป็นวิชาที่จะมีความสำคัญอย่างมากนะครับแล้วก็ บางมหาลัยก็ไม่ได้สอนวิชานี้นะครับเพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการเปิดโอกาสหรือว่าเปิดช่องทางให้พวกเราเนี่ยได้สามารถที่จะมีนะครับ คลิปวิดีโอไว้ศึกษานะครับก็เลยเป็นที่มาของการเปิดวิชานี้ใน YouTube Channel Amorn PIMANMAS นะครับ ก็เราได้พูดถึง ตอนที่ 1 ไปแล้วนะครับเป็นเรื่องของแนะนำให้เรารู้จักกับคอนกรีตอัดแรงนะครับอันนี้ผมจะมาพูดตอนที่2นะครับก็คือเป็นเรื่องของสมการนะครับที่ใช้คำนวณความเค้น ที่เกิดจากการอัดแรงนะครับว่าถ้าเราอัดแรงเข้าไปเนี่ยความเค้นที่เกิดขึ้นหรือว่าที่กระทำต่อหน้าตัดเนี่ยนะฮะจะมีการ เปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะครับ ก็จริงๆแล้วในเรื่องของการอัดแรงเนี่ยเราสามารถที่จะใช้หลักการของ combined stress ก็คือความเค้นที่เกิดขึ้นจากแรงกระทำนะครับรวมกับความเค้นที่เกิดขึ้นเนื่องจาก การอัดแรงเอาความเค้นมารวมกันได้นะครับก็ผมก็จะให้เราดูตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างคานตัวนี้นะครับอันนี้ก็เป็นคานนะครับคอนกรีตอัดแรง นะครับก็เป็นคาน นะครับคอนกรีตอัดแรงนะครับ แล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกภายนอกก็คือรับน้ำหนักบรรทุก W กระทำที่ผิวบนของคานนะครับแล้วก็ คานตัวนี้เนี่ยก็จะมีการอัดแรงเกิดขึ้นนะครับโดยใช้ ลวดอัดแรงอันนี้คือลวดอัดแรงนะครับโดยที่ลวดอัดแรงดังกล่าวนี้ก็จะกระทำที่ระยะเยื้องศูนย์ E นะครับซึ่งก็คือวัดจาก จุดศูนย์กลางของหน้าตัดนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นตัว จุดศูนย์กลางของหน้าตัดจุดนี้นะครับ ก็ มีนะครับระยะเยื้องศูนย์ระยะ E นะครับแล้วคานตัวนี้ก็จะเป็นคานหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความกว้าง B นะครับ แล้วก็มีความลึกทั้งหมด H แล้วก็ระยะที่เราวัดจากนะฮะ center ของหน้าตัดไปจนถึงที่ผิวบนเนี่ยเราก็เรียกว่าระยะ CT ส่วนระยะที่เราวัดจากจุดศูนย์กลางหน้าตัดไปจนถึงผิวล่างนะฮะของคานเนี่ยก็เป็น CB นะครับคราวนี้เราจะมาลองดูครับว่า ผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีอะไรบ้าง นะครับก็โดยหลักการแล้วนะครับ ถ้าเราแยกคานตัวนี้มาดูนะครับถ้าเราแยกเอาคานตัวนี้มาดูเนี่ยนะครับเราก็จะพบว่ามันมีเอฟเฟกที่เกิดขึ้นเนื่องจากการที่คานตัวนี้รับน้ำหนักบรรทุก W นะครับอันนี้ก็คือเป็น เป็นเอฟเฟกที่หรือเป็นผลของน้ำหนักบรรทุก W รวมกับผลของ การอัดแรงที่เกิดขึ้นนะครับทีนี้การอัดแรงดังกล่าวเนี่ยผมก็จะแทนด้วยนะครับผมจะแทนด้วยแรงอัด นะฮะ C นะครับก็คือแรงอัดเรียกว่าแรงอัด P กันละกันนะครับโดยที่ตำแหน่งของแรงอัดดังกล่าวเนี่ยก็จะนะครับ วัดออกมาจากจุดศูนย์กลางของหน้าตัดเนี่ยนะฮะ แนวแรงอัดที่กระทำเนี่ยก็จะวัดออกมานะครับโดยที่ ตำแหน่งที่กระทำก็จะอยู่ที่ระยะ e นี่คือระยะ e นะครับซึ่งก็จะสอดคล้องกันในภาพเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือ เป็นรูปภาพที่แสดงให้เห็นถึงเอฟเฟกต์ต่างๆนะฮะก็มีเอฟเฟกต์ที่เกิดจากน้ำหนัก W แล้วก็เอฟเฟกต์ที่เกิดจากแรง P นะครับซึ่งก็คือเป็นผลของการ อัดแรงที่กระทำต่อหน้าตัดคราวนี้เรามาลองดูทีละเอฟเฟกต์กันนะครับเอฟเฟกต์ของตัว W ก่อนนะครับ น้ำหนักบรรทุกนะฮะที่กระทำต่อคานเนี่ยก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเกิดโมเมนต์ตามมานะครับอันนี้ก็คือเกิดโมเมนต์โดยโมเมนต์ที่เกิดตรงนะกลางช่วงคานเนี่ยก็จะมีค่าสูงสุดนะครับ M ก็จะเป็น M บวกก็คือเท่ากับ W คูณด้วย L กำลัง2ส่วนด้วย 8 อันนี้ก็คือค่า span ของคานก็คือระยะ L นะครับก็แปลว่า หน้าตัดที่ตรงจุดกึ่งกลางก็คือตรงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของ ตัว center line นะฮะก็คือจุดนี้นะครับจุดกึ่งกลางคานเนี่ย ก็จะมีค่าโมเมนต์กระทำเกิดขึ้นนะครับโดยที่ค่าโมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ W L กำลัง2ส่วนด้วย8นะครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมก็จะเรียกเอฟเฟกต์ตัวนี้ว่าเป็นเอฟเฟกต์ของตัวที่3นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นผลของ 1 กับ 2 ร่วมกันนะฮะเดี๋ยวเราจะมาดูว่า ตัวที่ 3 ก็คือดังในภาพนี้นะครับที่เราเห็น ก็คือมีโมเมนต์บวกนะครับโมเมนต์บวกก็จะผลของโมเมนต์บวกก็จะทำให้เกิดการกระจายของความเค้น นะที่เกิดขึ้นบนหน้าตัด นะครับเราก็เรียกว่าเป็น เอฟเฟกต์ที่3นะครับอ่ะลองมาดูครับว่าถ้าหน้าตัดของเรานะครับ เมื่อรับโมเมนต์บวกเกิดขึ้น m บวก นะครับโดยที่ m บวกดังกล่าวก็คือเท่ากับ W L กำลัง2ส่วน8ผลที่เกิดขึ้นก็คือจะเกิดความเค้นตั้งฉากกับหน้าตัด นะครับโดยที่ ความเค้นที่ผิวบนก็จะเป็นความเค้นอัด นะฮะแล้วก็ความเค้นที่ผิวล่างก็จะเป็นความเค้นดึงนะอันนี้ก็คือเป็นค่าซิกมาที่ผิวด้านบนนะครับซึ่งค่าความเค้นที่ผิวด้านบนเนี่ยเราก็เรียกว่า sigma top ก็มีค่าเท่ากับค่า mc top ส่วนด้วยค่า i ส่วนซิกมาที่ผิวล่างนะครับก็เป็น sigma bottom ก็คือ mc bottom หารด้วยค่า i โดยที่นะฮะค่า m ก็คือค่าโมเมนต์ที่มากระทำ แล้วก็ค่า c top กับ c bottom ก็คือตำแหน่งที่เราวัดออกไปนะฮะจาก จุดศูนย์กลางของหน้าตัดก็คืออันนี้ก็คือ ระยะอันนี้ก็คือ C top นะครับแล้วก็ระยะอันนี้ก็คือระยะ C bottom ส่วนค่า I ก็คือโมเมนต์ความเฉื่อยหรือว่า moment of inertia โมเมนต์ความเฉื่อยของหน้าตัดนั่นเองนะฮะซึ่งในกรณีที่เป็นหน้าตัดสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยก็คือคำนวณจากสูตรเศษ1ส่วน 12 bh กำลัง3นะครับ และเนื่องจากโมเมนต์ดังกล่าวเป็นโมเมนต์บวกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะพบว่าความเค้นที่ผิวบนเนี่ยก็จะเป็นความเค้นอัด นะฮะแล้วก็ความเค้นที่ผิวล่างก็จะเป็นความเค้นดึง นะครับเพราะฉะนั้นถ้าโมเมนต์มีค่าสูงเนี่ยนะฮะในส่วนของความเค้นที่ผิวล่างซึ่งเป็นความเค้นดึงเนี่ยถ้ามันมีค่ามากกว่าค่ากำลังรับแรงดึงหรือว่าความเค้นกำลังรับแรงดึงของคอนกรีตถ้ามีค่ามากกว่าหรือเท่ากับกำลังรับแรงดึงของคอนกรีตก็จะทำให้เกิดการแตกร้าวเกิดขึ้น นะครับแล้วก็นำไปสู่การพังทลายตามมา เพราะฉะนั้นด้วยเหตุผลนี้เนี่ยนะครับที่ผิวล่างเนี่ยนะครับเราจึงจำเป็นจะต้องอัดแรงเข้าไว้ นะฮะจึงจำเป็นต้องนะครับอัดแรง นะฮะอัดแรงในภาพก็คืออัดแรง P นะฮะตรงผิวล่างเพื่อไปสร้างให้เกิดความเค้นอัด ล่วงหน้า นะครับเสียก่อนนะฮะก่อนที่ คานตัวนี้เนี่ยจะต้องรับความเค้นดึงที่เกิดจากโมเมนต์ของแรงภายนอกที่มากระทำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใน step ถัดไปเราก็จะมาดูกันถึงอิทธิพลของนะฮะผลของการอัดแรง นะฮะผลของการอัดแรงหรือว่า P-stress ว่าการอัดแรงที่เรากระทำต่อหน้าตัดคานนะฮะดังในภาพนี้นะครับที่เมื่อกี้ผม วาดให้ดูนะครับว่าเรามี แรงอัด ซึ่งเราเรียกว่าแรงอัด P แล้วก็แรงอัดดังกล่าวเนี่ยก็กระทำออกมาเป็นระยะเยื้องศูนย์ E มันเกิดผลอะไรขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อที่จะให้เราได้ดูในตำแหน่งเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็จะมาวาดให้เห็นถึงตำแหน่งที่ตรงจุดกึ่งกลาง นะครับที่ตรงจุดกึ่งกลางนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ก็คือจะมีนะฮะ จะมีนะครับแรงอัดที่เกิดขึ้น นะครับ ซึ่งเป็นผลมาจากการที่เราไปอัดแรง P แล้วก็ระยะที่กระทำก็คือระยะ เลี้ยงศูนย์ก็คือระยะ E เจ้าแรงอัด P ตรงตำแหน่งเยื้องศูนย์ E เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะแตกออกมาเป็น2รูป นะครับก็คือแตกออกมาเป็นนะฮะรูปที่1ก็คือเสมือนกับว่าเราทำการย้ายแรงจาก ระยะ E นะฮะให้มันขึ้นไปอยู่ตรงตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งของ จุดศูนย์กลางก็คือย้ายไปตรงนี้ย้ายแรง P นะฮะย้ายจากจุด E นะครับ นะฮะเพื่อที่จะไปอยู่ตรงตำแหน่งของ จุดกึ่งกลางร่วมกับ นะครับมันก็จะมีผลของโมเมนต์เกิดขึ้น M โดยที่ M ตัวนี้ก็คือเท่ากับค่า P คูณด้วยค่า E นะฮะเพราะฉะนั้นดังในภาพที่เราเห็นนะครับ ตัวนี้ผมจะเรียกว่า เคสเอฟเฟกต์1อันนี้เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ 2 ก็แปลว่าเกิดจากการรวมผลกันนะครับทีนี้เราจะมาดูผลของการอัดแรงซึ่งเราสามารถที่จะแตกออกมาเป็นแรงอัดที่ตรงศูนย์กลางหน้าตัดร่วมกับโมเมนต์ที่เกิดขึ้นเราก็เรียกว่าเป็น M เท่ากับค่า P คูณ E ซึ่งจะให้สังเกตว่าโมเมนต์ดังกล่าวเนี่ยมีทิศทางที่ตรงข้ามกับโมเมนต์ที่เกิดจากแรงกระทำภายนอกนะครับเพราะว่าเราจะต้อง อัดเข้าไปเพื่อให้เกิดการสร้างแรงอัดนะครับคราวนี้เรามาลองดูครับทีละกรณี นะครับก็คือเป็นกรณีที่1เคสของกรณีที่1เป็นหน้าตัดที่รับแรงอัดตรงศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะเกิดนะฮะความเค้นที่กระทำตั้งฉากกับหน้าตัด นะอันนี้ก็เป็นความเค้นที่กระทำตั้งฉากกับหน้าตัดก็จะเป็นค่า ความเค้นอัดนะฮะซึ่งก็คือเท่ากับซิกมาเนี่ยเท่ากับ P over A ทั้ง sigma top กับ sigma bottom คราวนี้ถ้าเราลองมาดูในกรณีที่2นะฮะก็คือเป็นค่า โมเมนต์ที่กระทำบ้าง นั้นลักษณะของโมเมนต์ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับซึ่งเมื่อกี้เราพูดแล้วว่า M ก็เท่ากับผลคูณระหว่าง P กับ E นะฮะอันนี้เราก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่2เนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องทำให้เกิด นะครับความเค้นที่กระทำตั้งฉาก นะครับกับตัวหน้าตัดโดยลักษณะการกระจายของความเค้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับก็คือที่ เดี๋ยวนะฮะผมว่าลองดูอีกทีหนึ่งนะฮะ โอเค นะครับก็ลักษณะของความเค้นที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะเพื่อให้มันออกมาแล้วเนี่ยเป็นทิศทางเดียวกัน นะครับก็คือตรงส่วนนี้จะเป็นความเค้นดึงแล้วก็ตรงส่วนนี้จะเป็นความเค้นอัดอันนี้ก็ข้างล่างจะเป็นความเค้นอัด ส่วนตัวบนก็จะเป็นความเค้นดึง นะครับ โดยที่ความเค้นที่ผิวบนก็คือ sigma top ก็เท่ากับ mc over i นะฮะ mc top over i แต่ว่า m ตัวนี้เนี่ยมันเท่ากับ p คูณด้วย e คูณด้วย c top over i แล้วก็ ในขณะเดียวกัน sigma ที่ผิวล่างก็เช่นเดียวกันครับก็คือ mc bottom over i โดยที่ m ตัวนี้ก็คือค่า p คูณ e คูณด้วย c bottom over i นะครับแล้วความเค้นที่ผิวบนก็จะเป็นความเค้นดึง นะครับโน้ตไปด้วย ความเค้นดึงส่วนความเค้นที่ผิวล่างจะเป็นความเค้นอัด ซึ่งก็จะตรงกันข้ามกับความเค้นที่เกิดจาก โมเมนต์ของแรงภายนอกที่มากระทำ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จากในภาพนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะเห็นภาพความเค้นละ นะครับสรุปก็คือก่อนจะไปต่อนะครับ 1 รูปที่ 1 ก็คือเป็นเอฟเฟกของแรงอัดตรงศูนย์ P รูปที่ 2 เป็นเอฟเฟกของ โมเมนต์ที่เกิดจากการเยื้องศูนย์ก็คือ P คูณ E ซึ่งสังเกตทิศทางให้ดีว่าทิศทางของมันก็มักที่จะตรงข้ามกับทิศทางของโมเมนต์ที่เกิดจากแรงภายนอก นะครับแล้วก็วิธีการคำนวณค่าความเค้นที่เกิดขึ้น นะฮะของทั้งเอฟเฟก1 2 3 ก็เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราเอาความเค้นทั้ง 3 มารวมกัน หน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่แสดงให้เห็นถึงการ รวมกัน นะครับการรวมกันของหน่วยแรงหรือว่าเอา stress มา combine กัน อันนี้ก็จะเป็นเคสที่ 1 ก็คือแรงอัดตามแนวแกนที่เกิดจากการอัดแรง ก็เป็นค่าความเค้น P over A ที่ทั้งผิวบน แล้วก็ผิวล่างมีค่าคงที่ เราใช้เครื่องหมายบวกเพื่อเป็นค่าที่แสดงถึงการแรงอัด นะครับส่วนในอันที่ 2 ก็คือเป็น หน่วยแรงที่เกิดขึ้นเนื่องจาก โมเมนต์ M เท่ากับ P คูณด้วยค่า E นะครับโดยที่เราจะพบว่าผิวบน ก็จะเป็นลบเพราะเป็นแรงดึง นะครับก็ค่าความเค้นก็คือ ลบนะฮะ PECT over I ส่วนผิวล่างก็จะเป็น บวกก็เป็นความเค้นอัดก็เป็น PEC bottom over I ส่วนอันที่3เนี่ยนะฮะรูปที่3เนี่ยเป็นความเค้นที่เกิดจากโมเมนต์ที่มากระทำจากแรง W ก็จะเป็นถ้าดูทิศทางก็ตรงข้ามกับ ความเค้นที่เกิดจาก PE อันนี้เป็นผลของโมเมนต์ M นะครับซึ่งผิวบนก็จะเกิดแรงอัดแรงอัดก็เป็นบวก MC top over I ผิวล่างเกิดแรงดึงก็เป็นลบ MC bottom over I งั้นเวลาที่เนื่องจากว่าความเค้นทั้ง 3 รูปเนี้ยนะฮะมันมีการกระจายเป็นลักษณะที่เป็นเชิงเส้นตรง เพราะฉะนั้นเวลาเราพิจารณาเนี่ยจริงๆแล้วเราพิจารณา 2 จุดก็คือความเค้นที่ผิวบน นะครับที่ตรง จุดนี้นะฮะความเค้นที่ผิวบน แล้วก็ความเค้นที่ผิวล่างก็เพียงพอแล้วนะครับโดยที่ความเค้นที่ผิวบนก็เกิดจากเอาความเค้นทั้ง 3 รูปมารวมกันก็เป็นค่า P over A นะครับ ลบ PECT over I บวก MCT over I ส่วนความเค้นที่ผิวล่างก็คือ P over A บวก PECB over I ลบ MCB over I ก็กลายมาเป็นสูตร นะครับในการที่จะคำนวณค่าความเค้น นะฮะ ที่เกิดจากการอัดแรงร่วมกับความเค้นที่เกิดจากโมเมนต์ภายนอกที่มากระทำซึ่งถ้าเกิดว่าเราอัดแรงไว้มากๆเราสามารถที่จะออกแบบให้หน้าตัดเนี้ยนะฮะที่ผิวบนเนี่ยก็เป็นความเค้นอัด แล้วก็ที่ผิวล่างก็เป็นความเค้นอัดได้ ก็แปลว่าหน้าตัดของเราเนี่ยก็จะไม่มี ความเค้นดึงเกิดขึ้นเลย ก็จะไม่มีการแตกร้าวเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นวิธีในการที่เราสามารถจะออกแบบหน้าตัด โดยเราสามารถที่จะใช้การอัดแรงเพื่อที่จะควบคุมความเค้นที่เกิดขึ้นที่ผิวบนและผิวล่างของหน้าตัดได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรที่ใช้ในการคำนวณความเค้นที่กระทำต่อหน้าตัด ซึ่งจะเห็นว่าจริงๆก็เป็นสูตรง่ายๆ นะครับ แล้วก็หลักการที่คำนวณก็เป็นหลักการที่พวกเราคุ้นเคยดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยผมก็จะเอาตัวอย่างที่เป็นตัวอย่างของตัวเลขเลยนะฮะมาคำนวณให้พวกเราได้เห็นว่าเราจะใช้สูตรดังกล่าวเนี่ยในการที่จะคำนวณความเค้นที่ผิวบน แล้วก็ความเค้นที่ผิวล่างของหน้าตัด นะฮะแล้วก็จริงๆก็เป็นความเค้นที่จุดใดๆก็ได้บนหน้าตัดนี้เนี่ยได้อย่างไร เพราะคลิปวิดีโอตรงนี้ก็คงต้องขอจบลงไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้าครับ สวัสดีครับ